สวัสดียามเช้าจ้า สวัสดียามเช้าตลอดแต่เพื่อได้ปล่อยคลิปพี่น้องกันยามแลงพอเลยเด้อจ้า ตื่นเช้ามากับพากันมา เก็บตะค้อส่งตามออเดอร์ในแต่ละมื้อจ้ะสติ๊กจะมีออเดอร์จดตั้งแต่เย็นวาน ก็จะรู้ว่าจะได้เอากี่กล่องกี่กล่อง แล้วก็มาขึ้นตอนเช้า ขึ้นจากนี้แล้วแล้วก็ เข้าป่าหน่อไม้จ้ะเพราะมีออเดอร์หน่อไม้นำ เดี๋ยวสติ๊กจะถ่ายกลับบ้านจะถ่ายให้เบิ่ง ต้นนี้แซ่บเปรี้ยวหวาน
แกง่วง
<laughs> ง่วงอ่ะง่วงอยู่ตีขึ้นไปปันน่ะ ดกขนาดเลยกิ่งกับบอกเคน
นกคุกกิ้ง
เออ เจ้าของต้นเพิ่นให้ลานลง
ลงบ่กี่กิ่งได้ตั้งหลายโลนะ
มันเกะกะต้นยางต้นปาล์มเพิ่นเด้อจ้ะนี่สวนเพิ่น ใจเพิ่นว่าเพิ่นจะโค่นทิ่มพู แต่ว่าหักเสียดายเพิ่นก็เลยเก็บไว้นี่ พี่น้องบ่ต้องเสียดายนะเพิ่นเด้อ เอาตอนกิ่งปีนี้ปีหน้ามันสิบ่เป็นแม่นจ้ะมันจะเป็นเว้นปีต่อให้บ่ตอนกิ่งมันก็บ่เป็น มาข้อมันจะเป็นปีเว้นปีเท่าที่สังเกต ดกขนาดเลยจ้ะนี่ โอเคลานลงมา เอามีปูสาดปูเสือเราอยู่ข้างล่างสติ๊กพยายามเอ็ดให้กิ่งมันหนาๆเพื่อรับแรงกระแทก มันจะต้องบ่ต้องร่วงหล่นหลาย พี่น้องเบิ่งไหมความดก ดกขนาด โอ้ยนะมึงไหม กิ่งเดียวได้เนี่ยโอ้ยสติ๊กซูม ซูมกลับก่อน โอ้ยอันนี้ซูมกลับขึ้นหลัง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  แหม คุณนะ คุณนะปูดความดก เอาสติ๊กก็ขอโตเก็บก่อนจ้ะ
แต่ท่านพี่น้องว่าขายถูกโทษ
ของเจียงเพ่งเลย หื
ขายถูกโทษเรา
<laughs> พี่น้องก็ให้คอมเมนต์ว่าขายถึกโพด
บอกคิดค่าแรงเหรอวะ
<laughs> ปันกันกินพี่น้องจ้าบอกเคนสติ๊ก คิดซะว่าบอกเคนสติ๊กมีหน้าที่หาของแซ่บๆสู่พี่น้องกิน อันใดที่ขายได้บอกเคนสติ๊กก็สิ หาสู่พี่น้องกินจ้ะ พี่น้องก็คือพี่น้อง FC เฮานี่ละผู้เพิ่นเบิ่งคลิปเฮานี่ละถ้าเพิ่นบ่เบิ่งคลิปเพิ่นก็คือสิบ่ได้กินดอก นะ ได้เท่าใดก็เอาสติ๊กยอมรับเลยว่าสติ๊กรับเพิ่นนี่ขึ้นเองพร้อมนี่โลละ10 บาทได้พี่น้อง10 บาทเลยสติ๊กก็ต้องมีค่าส่งมีค่ากล่องมีค่าแรงมีค่าน้ำมันอะตัดทุนนี้ออกไปก็เหลือนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรเพื่อพี่น้อง FC ได้กินปีละครั้งบอกเคนสติ๊กก็ยอมจ้ะ เพราะว่ากล่องละ150รวมส่งเนาะได้น้ำหนักได้2 โลจ้ะ เฉลี่ยแล้วก็เหลือโลละ30ประมาณนี้เลยพี่น้องต่อโล
ธรรมดา
เออ
ครอบครัวเดียวกันแล้วเนาะ
เอ็นไหนบอกเคนว่าเขาเป็นครอบครัวเดียวกันแหละ พี่น้องก็อยากนำสั่งมาคุปีปีที่แล้วมันบ่เป็นต้นใดก็บ่เป็นปีนี้มีต้นเป็นบ่เคนสติ๊กกะ ต้นเองบ่เป็นก็หาลาบเป็นนี่แหละเป็นความดกมันโซนเนาะ ต้นเฮาเป็นบ่หลายจะอาจจะมีปนบางกล่องก็ได้ต้นของบ่เคนสติ๊ก ต้นบ่เคนสติ๊กจะเป็นอีกผิวนึง แต่ว่าหางเบิดจากนี้จักอาทิตย์นี่เพิ่นว่าหามันสิสุกงอมเต็มที่มันสิหล่นได้ มันเริ่มหล่นเลยพี่น้องจ๋าบ่แม่นว่ามันบ่แก่เด้อมันสีนี้เด้อจ้ะห่อต้นนี่ค่ะนี่ เนื้อเพิ่นแซ่บแซ่บสติ๊กว่าข้างในค่ะเปรี้ยวหวาน อ่ะเดี๋ยวเราซอยกัน เก็บบักคอแล้วเลยสิพาเข้าป่าหน่อไม้จ้ะเพราะว่าออเดอร์หน่อไม้ก็มี ลุยเพื่อจะได้เงินแบบนี้แหละ สู้สู้คือเก่า โอ้ ลูกยังต้องเรียนอีก มีสำนีหัน อยากมี อยากได้อีกเพราะว่าเรายังต้องใช้เงินอีกหลายพี่น้องเอ้ย สู้คือเก่าจ้า โอเคลงมาแล้วขึ้นง่ายเนาะ
ง่าย
ขึ้นน้ำบันไดพี่น้องจ้า
ต้นเพิ่นแต่งไว้
เห็นดิ
ทุกปีอยู่แล้ว ง่าย
เราก็มาสั่งจ้ะโอเคสติ๊กทำเข่งแล้ว10 โลเจ้าของเพิ่นบ่เคยมาเบิ่งนำห้องมาเบิ่งเพิ่นก็บ่มาเพิ่นวัดใจบอกเคสติ๊กเลย วัดก็บ่ต้องห่วงรุ่นนี้ขีดหนึงก็ว่าขีดหนึงเนาะบอกเคนเนาะ เพราะว่าสมมติว่าได้10 โลก็คือ10 โล10 โล1ขีดก็คือ10 โล1ขีดบอกเพิ่นค่ะ แต่ตาสั่งเอ้ยตาสั่งเขามันสิเกินไปขีดนึงเนาะแล้วก็เข่งนี่ก็ประมาณสัก3-4 ขีดนี่เลยพี่น้องตีซะว่าตัดซะว่า10 โลครึ่งบอกเคนสติ๊กสีใส่ค่ะ ยังบ่ฮอดบอกเคนหากันเลข10ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของผู้ดีเพิ่นว่าค่ะเพิ่นสอนมาเนาะ ความกตัญญูรู้คุณ จะนำพาไปสู่ความเจริญเพิ่นว่า ยิ่งเพิ่นเชื่อใจเฮาเฮายิ่งต้อง เอ็ดให้เพิ่นเชื่อใจ ว่าได้30ก็คือ30 40ก็คือ40เมื่อวานเอา30 โลบอกเคนลงมาแบบนี้แหละย่านบ่ฮอด ย่านได้ขึ้นอีกวันละเกินไปครึ่งโล30 โลครึ่งเมื่อวานนี้ ต้นเฮาแน่
ลึกเนาะ
ห่างสีดกยังว่ากิ่งนี่
ลึก
เดี๋ยวมือนี่เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิได้จักโล เก็บเบิดนี่เลยถ้าได้โลกระจายเพิ่นตามนั่นเลยจ้ะต่อให้เพิ่นบ่มาเบิ่งก็อย่า
ดำนาอยู่
ไปดำนาห้องใส่ไปดำนาเด้ออยู่ให้ใกล้ๆเถียงนี่ละเพิ่นว่า เพิ่นบ่มาเบิ่งนำ แล้วแต่สุดเจ้าโลด ปกติคูปีเพิ่นว่ามันหล่นทิ่ม
เหมือนที่
ปีนี้มันเป็นมูลค่าหาดีใจหลายเนาะ เฮาคือกันเลยเนาะ จักสิเอาไปทางใดหนะกินซ้ำญาติพี่น้องหมู่พวกเอาไปกินมันบ่เบิด
เปิด
มันก็หล่นทิ่มแล้วบัดนี้มีคนมารับซื้อก็เป็นมูลค่านี่มือที่3ที่เขาเอามานี่บ่แม่นแปะพันเลยเนาะบอกเคนเพิ่นได้หะเนาะ เพราะว่าบอกเคนสติ๊กรับโลละ10 บาทมื้อละ30 กว่าโล30 กว่าโล300 กว่าบาท มื้อนี้หันบ่รู้สิเท่าใดแล้วที่จริงให้ออเดอร์มีกำหนดแล้วมีกล่องเรียบร้อยแล้วแต่บ่รู้ว่ามันสิเกินหรือบ่นี่ค่ะรุ่นนี้มันดกขนาดย่ามันเกินมือนี่ค่ะบ่เป็นหยังกลับไปสติ๊กสิไปรับอีกถ้าพี่น้องทักเขามาแต่ว่าบอกเคนสติ๊กหันอยากได้วันต่อวันคือรับเมื่อวานแล้วมื้อนี่มารับ
นับ
ถ้าบ่ซั่นแล้วย่ามันเน่ามันเสียเฮาบ่อยากค้างไว้เนาะ
ข้างนี้ได้สด
นั่นแหละถ้าว่าเอ้ยสมมุติว่าออเดอร์มี40โลเฮาเก็บ50โลมันสิค้างอยู่10โลได้บัดนี้
ๆนี่เสียดาย
มันจะบ่ได้ส่งวันตัวถ้าถามว่ามันสิเป็นหยังบ่สำหรับสาวติ๊กถ้าระยะสำกรุงเทพมันบ่เป็นหยังมันก็แค่เหี่ยว แต่พัทลุงยะลาไกลๆก็สั่งมาจ้ะภูเก็ตหาดใหญ่แบบนี้โอ้ยสั่งไกลอีหลี
เราก็เลยต้องทำวันต่อวันแบบนี้
แม่นถามว่ามีปัญหาบ่ บ่มีจ้ะเท่าที่ส่งตอนนี้เต็มที่ก็แค่เปลือกเหี่ยว
โอ้
ถ้าไกลแฮงก็ได้3วันถึงหรือ4วันถึงประมาณนี้เนาะ
ไม่เห็นถ้าว่าพื้นที่ไกลๆนะ
พื้นที่ไกลๆ
เขตกรุงเทพแต่ได้กินหมดแล้ว
คือกรุงเทพมาส่งคือส่งคือมือนี่บอกเคนสติ๊กก็ไปถึงก็แพ็คส่งเลยประมาณบ่ายโมงก็แล้วก็ไปส่งของก็ถึงพี่น้องกับบ่เกินเมื่ออื่น กรุงเทพปริมณฑลเลยเนาะหรือแถบภาคอีสานนำกันนี่มือเดียวถึงแต่ถ้าเป็นภาคใต้ระยองหรือว่าเหนือขึ้นไปนั่นก็อาจจะ จากมือเดียวอาจจะเป็น2หรือ3ประมาณนี้จ้ะ อ่ะสติ๊กซอยเบาเคนก็ได้ยังเบาเคนโอ้ได้แล้วเบาเคน10 โลครึ่งแล้วไปเอาไปเท ก่อนเทใส่ท้ายรถก่อน อ่ะนับซอยกันด้วยเข่งแรก10 โล ไปแล้ว มาสติ๊กกับซอยกันเก็บก่อน ตอนนี้มัน7 โมงกว่า8 โมงจะได้เฝ้าไปใส่ลังอีกพี่น้องจ๋า ลังสาวติ๊กสิเขียนชื่อที่อยู่พี่น้องไว้เรียบร้อยแล้วเอาไปถึงก็เอาไปใส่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 แล้วก็เอาไปส่งแค่นั้นแหละจ้ะ แล้วก็ค่อยเข้าป่าหน่อไม้ไปซะเลย
เรียบร้อยกลับมาบ้านแล้วเตรียมแพ็คส่ง มื้อนี้ประมาณ40 โล แต่ละมือกับนี่หน่อไม้ที่เราไปหาเมื่อวานหน่อสูง เบาเคสติ๊กเซตแบบนี้เด้อต้องเอามาปอกก่อน มาปอกแล้วก็มานึ่งมาแพ็คมันไม่เหมือนหน่อสด หน่อสดฮะเราแต่งนิดๆหน่อยๆเราก็นึ่งแล้วก็ส่งได้เลย หน่อสดที่ หน่อที่แบบปอกยังไม่ให้ปอกเปลือกเนาะ
หน่อนางดินหน่อสั้น
หน่อนางดินหน่อสั้นหน่อที่บ่ปอกเปลือกค่ะเราเคน เอ็ด ถุงละ50เนาะ
แม่นถุงละโล
อันนี้หั่นปอกเรียบร้อย นี่นึ่งเรียบร้อยแล้วก็อยู่ได้นานกว่าที่แบบบ่ปอกเปลือก
ถุงละโล แม่นนี่เอาไปห่อยไว้แบบนี้เก็บได้เป็นปีจ้ะ
นี่
มันคือหน่อสูง
แต่แบบนี้ฮะสิแพงกว่า20
แบบนึ่ง
บาท
จาก50เป็น 70 บ่รวมส่งหน่อไม้ค่ะ
จาก50เป็น 70 เพราะว่าปอกเปลือกด้วยนะแต่ตอน
ไอ ที่เป็นข้อเป็นป้องสติ๊กแถมเด้อ
แถมตัวนี้แถม
สติ๊กจะชั่งหน่อไม้ให้ได้โลก่อนเลยสติ๊กก็สิยิบป้องใส่น้ำถุงแล้ว2 ป้อง3 ป้องก็ว่าไปข้อมันนะพี่น้องจักสิเอาไปใส่เนาะหนะก็เลยหนึ่งแล้วก็ใส่แถมไปในนี้เด้อบ่แม่นว่าโอ้ยได้ข้อนำแบบนี้ได้ข้อคือแถมเด้อจ้ะนี่นี่นี่เนี่ยถุงละอันนี้ถุงนี้ได้2 อันแบบนี้ถุงนี้อาจจะได้ 4 อันแบบนี้แล้วแต่สติ๊กสิยิบอะ
<laughs> แล้วแต่ตัว แม่
นี่แหละ
นี่แหละ
โลละ70ไม่รวมส่งหน่อไม้
เพราะว่าหน่อที่เป็นหน่อสั้นที่บ่ปอกเปลือกอ่ะมันเริ่มบ่ค่อยมีแล้ว มันจะเป็นหน่อสูงหมดแล้วจากที่พี่น้องเห็นอ่ะบ่าวเคนก็สิเอามาทำแบบนี้
แมน
ถ้าใครสนใจแบบนี้ก็เอาแบบนี้เนาะ
หน่อสั้นสิบ่มีแล้วเด้อจ้ะ
นี่ นี่มันมีแล้วมีแต่แบบนี้แล้ว
ปอกเปลือก เป็นหน่อไม้ถุงเก็บได้นานอันนี้ฮะ
น่ากินเด้
น่ากินเนาะนี่ดิ นี่ดิ
เนี่ยครับไปห้อยไว้เด้อ ถ้าผู้ใดเอาไป สองถุงกำเชือกมัดแล้วก็ห้อยไว้แบบนี้ให้อยู่ได้นาน
แมนแต่ถ้าเอาไปด้ำ2-3 โลแช่ตู้เย็นปกติเองแหละ
นี่
เก็บได้นานคือกัน
ได้นาน
หรือตั้งไว้กับพื้นค่ะมันที่อยู่ได้บ่เป็นปีมันที่อยู่แค่บ่เกินเดือน2
ไม่ใช่
เดือนมันสิเปื่อย
ตั้งไว้กับพื้นห้อยกับแช่ตู้เย็น นะครับก็ห้อยไว้ก็ได้
ส่วนตะข้อนี่ก็เดี๋ยวเราก็แพ็คลงกล่องละ2
นะครับ
โลรวมสำส่งฟรีเลยเนาะหรือรวมค่าส่งสติ๊กคิดเซ็ตซับนะฮั่นแล้วกะ
นี่
กล่องละ150เด้อจ้ะ
เหมือนเดิม
เนี่ยเหมือนเดิมทักเข้ามามื้อนี้หลังเที่ยงก็คือจะได้เป็นของพรุ่งนี้
ส่ง นี่มื้อนี้ก็ได้ส่งของคนที่เขารับไว้เมื่อวานนี้
สั่งเมื่อวาน แม่นจ้ะ
ส่งเช้าวันนี้ครับรับ สดๆแบบนี้ทุกวัน แบบนี้ก็สิช่วยกันรีบแพ็คแล้วรีบเข้าป่าหน่อไม้ต่อเนาะ
จ้า
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ทักเข้ามาสอบถามได้เด้อ